รบกวนเวลา
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีกับช่องซากุระนะครับ
อืมครับผม
ซากุระควานบิ๊กครับใช่ไหมครับ นี่พบกับควานบิ๊กครับ ตอนนี้นั่งอยู่จุดนี้ครับ ตอนนี้ควานเขียวกำลังถ่ายให้น้องด้วยครับ ถ่ายแล้วก็พูดให้น้องก่อนครับ เพื่อลงช่องให้น้องไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มาให้กำลังใจน้องเต็มที่เลยครับ นี่ สวัสดีครับควานบิ๊กครับ สวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรบอกเลยครับ แนะนำ
ชื่อพานุวัฒน์มาอะไร <laughs> เอาชื่อจริงหรือชื่อเล่น
<laughs> โอ้ ตั้งชื่อเอาชื่อเล่นก่อนเอาชื่อจริงก่อนครับชื่อจริงก่อน
ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้ ค่ะชื่อจริงก่อนแล้วค่อยชื่อเล่น
ชื่อจริงชื่อพานุวัฒน์รุ่งเรืองครับรุ่งเรือง
ครับ อืม
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ
ก็อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ23ย่าง24
ครับ นี่ครับว่าไปเลี้ยงช้างมากี่ปีแล้วอะไรอย่างนั้นก็ว่าไป
จบ
เรียนจบอะไรครับ
ม สองมสองครึ่ง
โอ้ม.2ครึ่งกัน ก็จบ
ขึ้นมสามแล้วแต่ไม่จบ
จบม
ออก
จบประถมแต่
มัธยม
มัธยมไม่จบ
มัธยม
จ้ะ
เขาเรียกว่าไม่จบเพราะว่าเรายังไม่ได้วุฒิ
ใช่ใช่ไปได้มาสอง
ก็ไม่เป็นไรครับก็ว่าไปครับคือความจริง
เรียนตั้งแต่อายุ ตอนนั้นเลยอายุ15
จ้ะ
อ๋อ
ไปเกาะพะงัน
เลี้ยงแต่อายุเท่าไหร่นะ
15
15 ปี
เรียนที่เกาะพะงัน
ผม 15 ปี
อ๋อตอนนี้ก็23 24แล้วก็ได้ประมาณ
กี่ปี
7 ปีแล้ว
จ้ะ
ครับ
ที่เลี้ยงซากุระ
จ้ะ
นี่ครับ ก็ รักไหมช้าง
รัก
ชอบไหม
ชอบครับ
นี
มันเค่ยได้ กินเพราะมันได้อะไรอย่างงี้มัน
ฮะ เอ้ย โก
เพราะเขานี่แหละ
ผูกพัน
พอช้าง
เพราะช้างค่ะ
หลายๆเรื่องหลายอย่างที่ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรที่เอาน้องพูดเลย
เท่ากับเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่ะนี่ก็แม่ควานครับสวัสดีครับแม่ควาน
น้อง
นี่สวัสดีครับแม่ควาน
เลี้ยง ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ควานมันอยู่ตรงนี้ก็ได้พูดด้วยก็ได้นี่เนี่ยตอนนี้ควานเขียวมันถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้น้องนี่
คนเราไม่มีเขาก็
สู้เราอด
เราก็อะไร
ไม่ยอมให้เขาอด
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีกินเขาก็ต้องมีกิน
จ้ะ
นี่ครับ
อดอด <laughs> ด้วยกัน
อดด้วยกัน
ครับ
อดยังไงก็ต้องดิ้นรนหาให้เขาให้ได้
ต้องหาต้องหาเออต้องหายาให้เขา
ครับผม
จะติดหรือจะไปขอเขาก็ยอม
นี่ ครับผมนี่ครับเพราะว่าเราเลี้ยงเขาแล้วก็คือชีวิต
ค่ะ
ก็คือเหมือนใน ก็คือเหมือนครอบครัวเราแล้ว
ค่ะ
ครับ
ช้างนี่คือครอบครัวเราเลยคือก็ว่าได้
มีแต่คนใจบุญไปขอเขาก็ให้มาให้รถซา
ครับนี่
รถเข็นมา
เอาพูดเลยครับน้อง
ค่ะ
หนู
จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ช้างหนูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22
สอง
22 ปีอ๋อเป็นน้องหนู 2 ปี3
จ้า 22ปี
ปี
ครับ
จ้า
อ๋อ ซากุระครับนี่ แล้วไงต่อทีนี้
ยังไงต่อฝาก
ครับฝากช่องด้วยนะครับนี่ฝากช่องัติดตามช่องอะไรครับ
ฝาก ช่องด้วยนะคร บ
ช่องซากุระ
ทางซากุระ
กับทางซากุระกับควานบิ๊ก
ซากุระควานบิ๊กครับ
ครับ
เยี่ยมมากครับ
ควานบิ๊กบอก
ควานบิ๊กเยี่ยมนี่ครับน้องมีช่องแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยว
ก็กำลังนี่ครับโอ้โหมีแม่แม่ FC นะตอนนี้กำลังจะติดตามให้เลยครับตอนนี้ นี่ครับ
ทำให้ด้วย
ก็
ทำให้พี่เกียวทำให้นะ
ครับผมเดี๋ยวควานเขียวก็จะมาช่วย
นี้เป็นไหม
ให้น้องครับมาช่วยดันน้องให้น้องแบบ เป็นเสาหลักให้แม่ได้ครับนี่
จ้า
ครับผม
เป็นเสาหลักให้แม่ได้
เพราะว่าใช่ครับ อย่างน้อยก็คือมีคนติดตามให้เป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็น้องก็ เป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นที่พึ่งของ
ความดี แบบ ของครอบครัว
ครอบครัว
ครับแม่ว่าต่อเลยครับ
เป็นที่พึ่งของครอบครัว
ไงต่อครับ
ชอบอะไร
เอาว่าต่อเลยครับแม่ควาน
พูดไม่ออก
เป็นที่พึ่งของครอบครัวเพราะว่า
ทุกอย่างเลยค่ะ
หลายๆเรื่องหลายอย่างก็
อย่าง ทุกเรื่อง ช่วยได้ทุกเรื่อง
ครับ
คือพึ่งพาได้
เป็นกำลัง หลัก
ค่ะ
กำลังหลักครับเพราะว่าน้องก็โตพอที่จะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าน้องไม่ลองผิดลองถูกก็คือหัดนี่ครับหลายๆเรื่องหลายอย่างเอาความ
เรื่องงาน ไม่ว่า
ดีความงามของตัวเองหรือความสามารถตัวเองงัดออกมาใช้เลยครับ
ค่ะ
เราต้องลืมความอายไปเลย
ค่ะ
เข้าใจไหมครับนี่เราต้องลืมความอายเดี๋ยวน้องจะเก่งเองครับ
ครับ
ครับ
อายไม่กล้าจะพูด
นี่
พูดไปก็กลัวจะผิด
ไม่ ไม่รู้กฎ
อะ
อะไรพวกไอ้ทาง
กดตัดภาพ
โอ้
รัฐบาลอะไรนี่นะ
จะกลัวรัฐผิดทาง
โอ้กลัวผิด
ทาง
รัฐบาลผิด
ราชการ
เอาราชการ
ทางราชการ
กลัวผิด
จ้ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวผิดหรอกครับคือเราไม่ได้ไปยุ่ง ยาเสพติดหรืออะไรหรือไปฆ่าคนตายหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ไปทำสิ่งกฎหมาย
ใช่ จ้ะ จ้ะใช่เราไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปทำ
เรา
ทุจริตอะไร
ใช่เราไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเราทำไปเลยครับ
จ้ะ เราไม่ได้ไปทุจริตเราสุจริต
เราสุจริตครับเราซื่อตรง
จ้ะ
ความดีความงามอยู่ในตัวหนูแล้ว
เอาฝีมือของเรานี่แหละ
ใช่ครับเอาฝีมือของหนูนี่แหละ
จ้ะเรามีฝีมือเราก็เอาฝีมือของเรานี่แหละ
มีแต่แม่แม่ FC คอยให้กำลังใจหนูนะเนี่ยมีบิ๊กน้องบิ๊กสู้ๆครับผมขอบคุณมากคุณนี่ มีแต่แม่แม่ FC คอย จะรอ
เราไม่ได้
ให้ความช่วยเหลือน้องนะครับตอนนี้
จ้ะ
นี่เพราะว่าน้องรูปหล่อครับน้องบิ๊กนี่
ยังไงก็จะพยายามให้เขา
ครับ
ครับขอบคุณครับ
วาดภาพ ยังไงก็ช่วย
ครับ ครับ
ติดตามเรื่องภาพเรื่อง พวกถัก
ครับ
สร้อยข้อมือสร้อยคออย่างนี้นะคะ
ครับ นี่
เขามีเวลาก็จะพยายามทำ
ครับผม
จ้ะ
อ๋อสู้ๆครับควานบิ๊ก โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องอะไรนะครับ
ทางซากุระควานบิ๊ก
เยี่ยมมากครับ กดไลค์กดแชร์ทำยังไงกดกระดิ่งกึกกึก
อะไรกดไลค์กด
นี่ครับความน่ารักของน้องบิ๊กเริ่มออกมาแล้วครับ ความน่ารักของน้องบิ๊กครับเริ่มออกมาแล้วควานเขียวจะมางัด
กดกระดิ่งติ้งติ้ง
ความน่ารักเออนี่ครับ
กระดิ่งใต้ล่าง
เออครับเยี่ยมเยี่ยมนี่ครับความน่ารักของน้องบิ๊กเริ่มออกมาแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับซากุระ
ควานบิ๊ก
ครับผมรูปหล่อครับ
ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ